อ๋อ
ถุงก็เดียวเอาไปไหนเนี่ย
เขาก็พากันกิน
ลูกเคยไหม
ว่าอะไรลูกเคยไหม
ไหมพ่อพาไปซื้อไปขนวัวที่ไหนก็ขาดทุนทุกตัวเลย
อีหลีเนี่ย
วันวันนั้นไปไปขนวัวให้พ่อ พ่อมัดจำแล้วสองพันเขาไม่ให้
สวัสดีครับ
ขนควาย
สวัสดีท่านผู้ชม
เขาไม่ให้ วันต่อมาไปเชื่อพ่อไล่วัวไล่ควายพ่อบอกว่าเอาไปขายค่ะอย่าไปหาซื้อวัวควายนะ
แม่
โอ้
ขนาดพ่อไปเอารถหนูคิดว่าเขาจะค้างนะไปเอารถมาแล้ว
เออ
เขากลับ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับนี่คุณแม่
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอก
นี่ห้องนี่ห้องน้องนนท์
แล้วให้กันนอนตรงไหน
ห้องเอ
ห้องแอร์
น้องเอ
เจ้าเจ้าบ้านเปิดพัดลม
เจ้าบ้านเปิด
เจ้าบ้านเปิดพัดลม
ลูกเคยนอนห้องแอร์
ลูกเคยนอนห้องแอร์จ้ะ
ไม่นอนห้องแอร์
สบายเลย
เบิ่งเอาเด้อเนาะ
เขาก็เปิดเราบ้าน
หักบ่หักจ้ะหักบ่หักกับเบิ่งในนอนห้องแอร์
ครับใช่ปะ
นี่ตอนนี้จานที่สามแล้วเด้พี่
กินข้าวแซ่บ
จานที่สามแล้ว
นอนรับ
ไอ้ซุกี้ยากี้สองชาม
อู้นมขนาดนั้นเลยบอก
ข้าวนี่จานที่สามแล้วครับ
เมื่อเช้านี้ข้าวกับอะไร
มาดู
โทษนะถามหน่อยไปไงมาไงทำไมได้มาอยู่นี่
ก็วันนั้นเลิกงานเขาก็ย้ายกลับบ้านผมก็มาบ้าน
อ่า
มาบ้านอยู่บ้านประมาณสองสามวันพาปู่ไปโรงพยาบาล
อ่า
ก็มันไม่มีงานมันหางานแถวนี้ย่าว่าให้อยู่นี่ก่อน
อยู่นี่ก่อน
ก็เลยหางานแถวนี้วิ่งก็ไม่วิ่งก็นู่น
นี่
ก็เลย
ได้จังหวะ
ตอนแรกก็ไปไปกลับมันก็ไกล
ว่า
ย่าบอกทำไมไม่นอนนี่
อ๋อ
ไปกลับอยู่สองสามวันใช่ไหม
ทำไมไม่นอนนี่ไปกลับ
เออไปกลับอยู่ประมาณสองสามวัน
เออ
แล้วรถเราใหญ่ รถน้องใหญ่
มันเปลืองน้ำมัน
จ้ะอย่างน้องไม่มีใบขับขี่ด้วยเนาะจ้ะเนาะมันก็ขับไปทางใหญ่ถนนใหญ่ด้วย
เลยอยู่นี่เลย
จ้ะ
โอ้
เปล่ามาขอเด้อเปล่ามาขอเด้อจ้า
แสดงว่า
มามาอยู่นี่แล้วอามาแล้วก็รู้แล้วรีบมาคุยกันเด้อ
เออ
เดี๋ยว อันนี้อันนี้มามามาอะไรนะเรียกว่ามาอะไรนะ
มาดู
มาทาทามมาดูค่ะมาดู
เออมามา มาดูอะไรวะ
ลาดราว
วี่แววก่อนเป็นยังไง
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทัพใหญ่มาอีกทีนึง
ต้องรอพ่อใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้แนวหน้า
อันนี้
มาสืบข่าวมาสืบข่าว
เดี๋ยวมาสืบข่าวดูก่อน
หน่วยสืบข่าวของเรานะคะ
สืบข่าวดูก่อน
ไหนเราก็พ่อ
ไปกับพ่อมันไม่อยู่
เพิ่นเห็นคนหลายแล้ววะตกใจ
แต่มันไม่กลัวไม่กลัวช่าง ไม่กลัวช่างเอี่ยวนะ แต่ลูกหนูอะกลัวช่างเอี่ยว
นี่ก็กวน
กลัวช่างเอี่ยวอะจ้ะ
ตาตากลัวไหมตาตา
อีกสอง
แล้วหยุดงานวันไหนกันนี่
อะไร
ยังไม่รู้เลยไม่ได้บอก
ก็ ก็พรุ่งนี้ก็ไปงานขึ้นบ้านใหม่ก็หยุดพรุ่งนี้
บอก
แต่ทีม
เขาไม่ได้หยุดงานบอก
ทีมงานน่าจะไม่หยุด
วิ่งวิ่งวันนั้นก็รถนนก็เสีย พอซ่อมเสร็จก็ไม่มีงานวิ่ง
เออ
พอวันล้างรถนุ่นก็เสีย
สลับกัน
พากันวิ่งได้เตะซ่อมรถมา
เอออาขอไวไฟหน่อยลูก
ไม่มาเลย
ห้าเก้าตัวค่ะ
หาเก้าตัวเลย
แม่นจ้ะ
ซื้ออย่าง.